ในพิธีนะครับขอเรียนเชิญท่านครับ
ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดโครงการ ชุมชนยั่งยืนตำรวจภูธรชัยพฤกษ์ ดำเนินงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนดำเนินการแก้ปัญหายาเสพติดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน มัสยิดท่าอิฐ
ตัวแทนปปสจากภาคหนึ่งนะฮะการหนึ่งนะฮะที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติที่ดำเนินการต่อยอดนะจากที่เราเคยทำมาแล้วผมแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็ ดำเนินการให้กับผู้ค้านะฮะ อย่างเฉียบพลันด้วยกฎหมายที่เด็ดขาดนะเพราะฉะนั้น ได้วิเคราะห์มาแล้วไม่ว่าเป็นยุทธศาสตร์ชาติหรือปปสมาจากประเทศไทยหรือ ผลมาจากชุมชนแล้วก็จะมีความ สงบมันยังไม่ใช่หน้าที่มันยังไม่เดือดร้อนถึงเรามันก็เลยมันบ่อเกิดถูกไหมเหมือนเชื้อมันมาอยู่ในตัวเราเราไม่เอาออก
นะครับผมกล้าบอกได้เลยว่า ไม่มีใครหนีท่านปรีดาเชื้อผู้ดีไปได้นะครับชนยั่งยืนนะครับก็สอดคล้องกับโครงการที่ อำเภอปากเกร็ดเราได้ได้ดำเนินการนะครับและ
ประชาชนยังไม่มือกันนะมันไม่มีทางเข้ามาในชุมชนได้หรอกอย่างที่ผมบอก ชุมชนเข้มแข็งอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้น
ของท้องถิ่นนะครับมีตัวแทนของผู้นำศาสนาของศาสนาก็คือเอาตัวแทนของทางท่าอิฐไปก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชิษณุพงศ์ถัดมาเรื่อยๆก็เรื่องการจราจรเรื่องอยากให้แก้ปัญหาคือปัญหาเรื่องยาเสพติดครับท่านรองฮะเลยก็ได้คิดมาว่าเราจะเสนอโครงการที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์
ที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับท่านลงนามใน เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น ลงนามหรือว่าเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยร่วมกันนะครับว่าเราจะนะครับสาธารณสุข นะครับตลอดจน คณะนะครับปัญหาของชุมชนโดยเฉพาะในเรื่องของยานะครับอย่างเป็นระบบแล้วก็ยืนยาวนะครับผมในส่วนของการทำงานนะครับ ให้จะนะครับให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ
หมายถึงว่าจังหวัดกลับไป
นะครับตามชื่อของโครงการเลยครับ
ผมเคยไปเที่ยว
กันหมดเลยนะครับโครงการเดียวกันนะครับรูปแบบการทำงานต่างๆเหมือนกัน นะครับให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยนั่นเองนะครับ
ไอ้จังหวะมันได้พอดี และเราก็ได้ขึ้นมาด้วยมันก็เดินต่อ
ต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
กำหนดเส้นทางได้ ได้นะ
นะครับที่จะต้องกำกับการขับ
มีโชว์แต่เขาได้จริงกันใน
นะครับก็จะมีท่านเหล่านี้นะครับเป็น